หิวข้าวจัง เฮ้ย ไปหาอะไรกินข้างนอกดีกว่า เฮ้ย มาทางนี้ดีกว่า เอ๊ะ อะไรเหลืองๆน่ะ เอ๊ะ เราไปดูดีกว่า เฮ้ย ภรรยาก็ไม่มี เอ๊ะ อะไรเนี่ย งั้นต่อไปนี้เธอเป็นลูกของพ่อละกัน ทำไมเป็นกล้วยแบบนี้เนี่ย ลองเอาไปที่บ้านดูดีกว่า เฮ้ย ห้องไหนน่าจะเป็นห้องของเธอ พาไปดูห้องของเธอดีกว่า ห้องนี้ละกันห้องของเธอ เฮ้ย แต่ไม่มีเปลอะ เอาไงดีนะ ให้นอนด้วยละกัน พ่อคะ ทำไมตัวหนูถึงเป็นสีเหลืองคะ อ้าว ก็เพราะว่าหนูอะเกิดมาจากผลกล้วยนี่ หรอคะ ไปโรงเรียนเถอะ เดี๋ยวจะสายนะ ค่ะคุณพ่อ ทำไมฉันต้องมาเป็นตัวสีเหลืองด้วย ฉันไม่อยากได้ยินคำบูลลี่ของเพื่อน แต่ยังไงฉันก็คงต้องเรียนสินะ เฮ้ย ถึงโรงเรียนแล้ว อยู่ไกลจัง อียายเหลือง เนี่ย ขนาดรุ่นพี่ยังว่าแบบนี้เลย แต่ท่านประธานชมรมโรงเรียนของฉันไม่เคยรังเกียจฉันเลย นี่แกออกไปไกลๆเลยนะ ฉันไม่อยากได้ยินคำพวกนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะฉันชินแล้ว เอ๊ะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า อยากเข้าห้องน้ำจัง ก็แค่ไปล้างมือ มือฉันสกปรกมาก ล้างมือให้สะอาด สะอาดและเข้าห้องเรียนดีกว่า ไปดีกว่า เอ๊ะ เจน จำชื่อฉันไม่ได้เหรอ นิวไง อ๋อ ส่วนฉันอะบิว อ๋อ นี่ยีเหลือง นี่ ฉันไม่ได้ชื่อเหลืองนะ ฉันชื่อ <sighs> พูดยังไงพวกเธอก็ไม่ฟังหรอก ใช่ ฉันไม่ฟัง ใช่ ฉันก็ไม่ฟัง จะทำไม นี่พวกเธอเลิกทำตัวแบบนี้ได้แล้วนะ บ้าเหรอ ฉันไม่มีวันเลิก พวกแก พวกแก ขอร้องละ แก โดนซะ โอ๊ย อย่านะ ฉันเจ็บ <sighs> อ้าย ฉันเจ็บนะ อ้าย เอ๊ะ ดอกไม้ นี่พวกเธอหยุดนะ อย่าทำอะไร ดอกไม้ รุ่นพี่ รุ่นพี่คะ ท่านประธานโรงเรียนนี่นา พวกเธอทำอะไร ดอกไม้ เปล่าซะหน่อยค่ะ เปล่าค่ะ อย่ามาโกหก ขอบคุณนะรุ่นพี่ ไม่เป็นไรหรอก ปะ